แอปจัดตารางเรียนที่เหมาะกับน้องๆมัธยมและนิสิตนักศึกษาแบบเรา เมื่อเข้าแอปไปแล้วหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นของเก่าที่มีการเพิ่มตารางเรียนลงไปแล้ว ก็จะโชว์ครบทั้งสัปดาห์ ด้านซ้ายมือก็จะโชว์รายละเอียดในแต่ละวัน ว่ามีวิชาอะไรบ้าง วิธีเพิ่มตารางเรียนลงไปก็คือ ต้องกดเครื่องหมายบวกข้างบน ก็จะมีหน้าขึ้นมาให้กรอกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวเรื่องรูปแบบการเรียน ตึกเรียน ห้องเรียน ครู ผู้สอน และอีกทั้งยังมีเอ่อให้แนบไฟล์แล้วก็ลิงก์ด้วย มีให้ตั้งวันที่เริ่มว่าเริ่มวันไหนและสิ้นสุดที่วันไหน มีให้ตั้งระยะเวลาแล้วก็จะมีเตือนความจำหากใครต้องการให้แอปเตือนเนี่ยก็กดเปิดได้เลย เมื่อกดเป็นที่หัวข้อก็จะเจอเป็นหน้านี้ให้ทุกคนกดบวก แล้วก็พิมพ์รายละเอียดลงไป กดตกลง ก็จะมีข้อมูลแสดงขึ้นมาเหมือนในวิดีโอ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่าบวกได้เลย แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้ อีกทั้งแอปนี้ยังสามารถเพิ่มวิดเจ็ตไว้ที่หน้าจอได้ ทำให้โทรศัพท์และ iPad ของเราเนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้น อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ